บ่ได้ย่างมาเบิ่งหลังวัดลำห้วยหวายเนาะ น้ำล้นคูแล้ว ล้นทางข้ามมันไปยางนกซุมอะนะ ล้นทางข้ามเนาะ โอ้ มาเร็วเติบอยู่เด้ล่ะเนาะ เนี่ย ถนนหลังวัด ตรงเป็นลุ่มนะ ก็ล้นเข้าไปแล้ว ก็ยังบ่ล้นถนนใหญ่ดอกเนาะ ถ้าฝนบ่นำลงมาก็สิบ่ปานใดดอก นี่ฝนก็เริ่มตกแล้วเนี่ย ให้ตกบ่แฮงดอกเนี่ย ทางข้ามไปยางนกซุมน่ะ อันนี้ล้นแล้ว เอา บ่ได้มามื้อเดียว เอา มาเบิ่งมื้อนี้ซั่น โอ้ ชั่วข้ามคืนเนาะ เบิ่ง อย่างทางย่างข้าม น้ำเหนือบ่มาทางเฮาดอกเนาะ น้ำเหนือลงทางภาคกลางไปแล้วมั้ง นี่น้ำฝนอย่างเดียวพวกเฮาอะ ถ้าฝนบ่ตกหนักอีหลีก็ภายในอาทิตย์นี้ก็สิไค คือสิบ่ท่วมทุกปีดอกเนาะ ท่วมมา 3 ปีซ้อนแล้ว เบิ่ง เนี่ย น้ำนี่แหละไหลเข้าไปในห้วยของหมู่บ้านน่ะนะ ของบ้านโนนบ้านไผ่ ล้นฝายตรงนี้แล้วเข้าไป มาจากชีลองเนาะ น้ำเนี่ยเนาะ มวลน้ำ ก็หลายเติบอยู่ บ่อึดน้ำดอกเนาะ ดีใจ ก็สิปลายฝนต้นหนาวแล้วล่ะดอก ก็สิบ่เป็นตาห่วงหลายดอก เบิ่งแล้วก็ได้ เว้นแต่ว่าฝนสิตกลงมาหนักๆ ซั่นละเนาะ